เปิดภาพสุดประทับใจ คุณปู่ไพวงษ์เผยเรื่องราวดีๆแอฟอดีตสะใภ้และน้องปีใหม่รดน้ำขอพรถึงบ้านกลับมาอีกครั้งในรอบ2 ปี เป็นภาพที่แฟนคลับคุณแม่หน้าหวานต้องยิ้มกรุ้มกริ่มกันไปตามๆกัน เมื่อคุณแม่สุดสตรองแอฟ ทักษอรได้พาลูกสาวอย่างน้องปีใหม่มารดน้ำขอพรจากคุณปู่ไพวงษ์ เตชะณรงค์ถึงบ้านกันเลยทีเดียว คาดว่าเป็นการมาเยือนบ้านของครอบครัวเตชะณรงค์อีกครั้งในรอบ2 ปีกว่าของอดีตสะใภ้คนสวย หลังจากที่ได้เลิกรากับสงกรานต์ เตชะณรงค์ไปแล้วซึ่งคุณปู่ไพวงษ์ได้เป็นคนลงภาพน่ารักน่ารักของแอฟ อดีตลูกสะใภ้และหลานสาวน้องปีใหม่ โดยบอกว่าสงกรานต์ปีใหม่กับหมามีมารดน้ำคุณปู่ พร้อมกับบอกอีกว่าปีใหม่อวยพรให้คุณปู่แข็งแรง อยู่กับปีใหม่นานๆค่ะจากประโยคของคุณปู่ไพวงษ์นั่นเอง ก็ทำให้หลายคนแอบสงสัยว่า หรือสงกรานต์แอฟและปีใหม่จะมาเจอกันพร้อมหน้าอีกครั้ง เพื่อรดน้ำขอพรผู้ใหญ่ แต่ไม่ว่าจะมาด้วยกันหรือเปล่า ก็เป็นเรื่องราวดีๆที่เกิดขึ้น นอกจากนี้คุณปู่ไพวงษ์ยังได้ตอบคำถามจากคอมเมนต์ที่ได้บอกให้ครอบครัวเตชะณรงค์เมตตาอดีตลูกสะใภ้มากๆ และให้กลับไปที่โบนันซ่าบ่อยๆ โดยคุณปู่ได้บอกว่าไม่มีใครปฏิเสธปีใหม่กับหมามีอยู่แล้ว ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิว .com อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนทุกครั้งที่มีคลิปใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดคลิปของเรื่องเล่า ข่าวข้นนะคะ รักทุกคนค่ะ